โอเคครับผมวันนี้จะมาสอนวิธีการเล่นเกมค้าเพชร มาร์เวล นะครับผมซึ่งอันนี้เป็น เกม ที่ได้รับการแปลไทยเกมใหม่นะครับผมที่กำลังจะวางขายเร็วๆนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเล่นกันเลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์เกมนะครับผมก็จะมีการ์ดนะครับทั้งหมดสามสีด้วยกันนะครับซึ่งข้างในนะก็จะมีเป็นเป็นภาพของเหล่าอเวนเจอร์นะครับผม หรือตัวละครใน Marvel ทั้งหลายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวดีหรือตัวไม่ดีนั่นเองนะครับผมก็มีมา เรียกว่ามากันครบเลยทีเดียวนะครับ มีหลายรูปร่างเลยทีเดียว ต่อมานะครับผมก็จะเป็นเหรียญอัญมณีนะครับผม ชนิดต่างๆนะครับซึ่งตัวเหรียญนะครับผมบอกเลยว่าทำมานะครับผมคุณภาพดีมากๆนะครับผมมาในเช่นนี้นะครับผมเป็น Milestone สีเหลืองนั่นเองนะครับหรือว่าจะเป็นมาครบทุกอัญมณีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Power Stone Reality Stone Time Stone Soul Stone Space Stone แบบนี้เป็นต้นนะครับผมมาแล้วก็จะมีเหรียญชิล ที่เป็นเหรียญสีเทาแบบนี้ให้นะครับ สุดท้ายก็คือ Tile Location ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Wakanda เป็น Nowhere นะครับหรือว่า Tile Avenger Assemble นะครับผมและสุดท้ายก็คืออ่า Infinity Gauntlet ของเรานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดของเกมนี้นะครับในส่วนของวิธีการ set up นะครับผมก่อนอื่นเลยก็คือแบ่งกองสีต่างๆนะครับผมออกเป็นสามกองด้วยกันนะครับจากนั้นเปิดการ์ดออกมากองละสี่ใบนะครับผม ด้านข้างนะครับผมก็คือ set โทเค็นที่มีทั้งหมดในเกมไว้นะครับซึ่งจำนวนในแต่ละกองนะครับผมจะขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่นนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถดูในคู่มือได้เลยว่าเล่นกี่คนจะต้องใช้เหรียญกองละกี่ใบนะครับ รวมถึง tile location พวกนี้ด้วยนะครับอ่าก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนผู้เล่นนะครับว่าเล่นกี่คนจะต้องใช้สถานที่ทั้งหมดกี่อันนั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีการ set up ในแบบเล่นสี่คนนะครับผมจะหน้าตาประมาณนี้อ่ามาที่ในส่วนของวิธีการเล่นนะครับผมอ่าเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่เราจะต้องพยายามสะสมนะครับผมอ่าอัญมณีนะครับให้ครบ อ่าทั้งหกชนิดนะครับผมเพื่อที่จะสามารถอ่าเหมือนรวบรวมถุงมือนั่นเองนะครับผมอ่าเรามาดูวิธีการเล่นกันเลยนะครับสำหรับวิธีการเล่นนะครับผมในหนึ่ง turn ของเรานะครับสามารถเลือกทำ action ได้หนึ่งอย่างนะครับจากทั้งหมดสามตัวเลือกด้วยกัน action แรกนะครับก็คือ action หยิบเหรียญอัญมณีตรงนี้นะครับซึ่งเราจะสามารถหยิบได้แค่ห้าสีตรงนี้เท่านั้นนะครับอ่าการหยิบนะครับผมหยิบได้ทั้งหมดสองแบบด้วยกันแบบแรกก็คือหยิบสามสีที่ไม่เหมือนกันแบบนี้นะครับอ่าอย่างที่สองครับผมก็คือหยิบสีใดสีหนึ่งซ้ำกันนะครับจะได้แค่สองอันเท่านั้นแบบนี้นะครับซึ่งเงื่อนไขในการหยิบแบบสองอันก็คือ กอง อ่าสีนั้นนะครับจะต้องมีตั้งแต่สี่อันขึ้นไปนะครับจึงจะสามารถหยิบได้ถ้าเหลือสาม อ่า สามเม็ดสามชิ้นสองชิ้นหรือหนึ่งชิ้นอาจจะไม่สามารถหยิบได้นะครับผม อ่า และเรานะครับผมสามารถมีเหรียญนะครับเก็บอยู่หน้าตัวเองได้ไม่เกินสิบอ่า สิบเม็ดด้วยกันนะครับ action ที่สองนะครับก็คือซื้อการ์ดที่หงายหน้าอยู่บนกระดานตรงนี้นะครับอ่าโดยการ์ดแต่ละใบนะครับจะมีเงื่อนไขในการซื้ออยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับอ่าอย่างเช่นอันนี้ก็คือจะต้องใช้เหรียญสีเหลืองหนึ่งเหรียญแล้วก็เหรียญสีแดงสองเหรียญนะครับก็จะได้รับการ์ดใบนี้มานะครับการ์ดนะครับผมซื้อมาทำอะไรได้นะครับให้ดูด้านบนครับผมอันดับแรกก็คืออ่ามุมขวาบนตรงนี้มีทุกใบนะครับก็คือส่วนลดนั่นเอง อย่างนี้คือส่วนลดสีเหลืองครับผมหมายความว่าในอนาคตเมื่อเราซื้อการ์ดที่มีอัญมณีสีเหลืองอยู่เราจะได้ส่วนลดเท่ากับจำนวน ส่วนลดที่เรามีนะครับอย่างเช่นผมมีอันนี้หนึ่งใบอยู่กับตัวนะครับในรอบหน้าที่ผมจะซื้อการ์ดใบนี้ผมจะจ่ายแค่เหรียญสีแดงหนึ่งเหรียญเหรียญสีส้มสองเหรียญเหรียญสีน้ำเงินหนึ่งเหรียญนะครับสีเหลืองอันนี้ไม่ต้องจ่ายเพราะว่าเป็นส่วนลดนั่นเองซึ่งในอนาคตหากเรามีการ์ดส่วนลดครบ ทุกอันในนี้นะครับเราสามารถที่จะซื้อการ์ดใบนี้ได้ฟรีโดยที่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย อ่าการ์ดบางใบนะครับผมจะมีตัวเลขตรงนี้อยู่อันนี้คือคะแนนที่เราจะได้รับในการซื้อการ์ดใบนั้นนะครับอ่าสัญลักษณ์รูปตัว A ตรงนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ Avenger นะครับ เมื่อใดก็ตามที่มี ผู้เล่นคนใดคนหนึ่งสะสมครบสามสัญลักษณ์นะครับจะได้รับอ่า Tile Avenger Assemble อันนี้ไปนะครับซึ่งจะได้คะแนนโบนัสอีกสามคะแนนซึ่งในตัวนี้อาจจะไม่ได้อยู่กับผู้เล่นถาวรนะครับก็คือถ้าเกิดมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งมีสัญลักษณ์ Avenger Assemble มากกว่าเขาก็จะได้รับทายโบนัสอันนี้ไปนั่นเอง และสุดท้ายนะครับผมก็คือแถวบนสุดนะครับจะมีสัญลักษณ์สีเขียวเป็น Time Stone อันนี้อยู่นะครับผมเมื่อใดก็ตามที่มีผู้เล่น ซื้อการ์ดที่มีสัญลักษณ์ Time Stone อันนี้นะครับผู้เล่นคนนั้นจะได้รับ เหรียญสีเขียว Time Stone ไว้กับตัวนะครับซึ่งผู้เล่นหนึ่งคนสามารถมีได้แค่หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะครับผม ทีนี้ครับผมมาดูที่ด้านซ้ายมือของเรานะครับ Tile Location นะครับผมอ่า Tile Location ตรงนี้ครับผม อ่าเป็นเหมือนโบนัสพิเศษนะครับซึ่งเราไม่สามารถใช้เหรียญมาซื้อได้นะครับแต่เราจะได้รับมาฟรีๆเป็นโบนัสเมื่อเรามีการ์ดอัญมณีนะครับสีตรงตามที่กำหนดครับผมอย่างเช่นอันนี้บอกว่าเราจะต้องมีการ์ดที่เป็นอ่าอัญมณีสีม่วงแบบนี้สี่ใบนะครับแล้วก็การ์ดอัญมณีสีส้มแบบนี้อีกสี่ใบนะครับหากมีครบเมื่อไหร่นะครับผมเมื่อจบรอบของเราเราสามารถได้รับการ์ดนี้มาอยู่กับเราได้ถาวรเลยนะครับ action ที่สามนะครับผมก็คือ action จองนะครับอ่า เมื่อเรามีการ์ดที่เราต้องการนะครับ แต่ว่าเราอาจจะยังไม่มีเหรียญในการซื้อนะครับ เราสามารถจองการ์ดอันนั้นไว้ก่อนได้นะครับ โดยการหยิบการ์ดใบนั้นมา มาวางคว่ำไว้ที่กับตัวนะครับ แล้วหยิบเหรียญสีเทา เหรียญชิลอันนี้นะครับ มาไว้กับตัวได้หนึ่งอันนะครับ ซึ่ง การ์ดที่เอามาคว่ำนี้ครับผมสามารถถูกเอามาซื้อได้ในตาถัดไปที่เราต้องการนะครับผม โดยผู้เล่นหนึ่งคนสามารถมีการ์ดที่จองอยู่ได้ไม่เกินสามใบนะครับถ้ามีครบแล้วจะต้องสร้างการ์ดที่เราจองเอาไว้ก่อนนะครับ ถึงจะจองเพิ่มได้นะครับ ส่วนเหรียญชิลอันนี้นะครับ สามารถเอามาใช้แทนสีอะไรก็ได้ในห้าสีนี้นะครับผม เมื่อมีการ์ดมีช่องว่างนะครับ เราก็จะเปิดการ์ดใบใหม่มาเติมแบบนี้ทันทีนะครับ เกมจะดำเนินอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนเข้าสู่เงื่อนไขการจบเกมครับผมก็คือ อมีผู้เล่นคนใดคนหนึ่งนะครับ สะสมการ์ดอัญมณีครบ ทั้งห้าแบบและมี Time Stone สีเขียวแบบนี้นะครับผม และ จะต้องมีการ์ดจะต้องมีคะแนนรวมกันตั้งแต่ สิบหก คะแนนขึ้นไปนะครับผมแล้วเรามาดูว่า ใครนะครับเป็นคนที่ครบเงื่อนไขอันนี้ก่อนนะครับ หากผู้เล่นคนแรกครบเงื่อนไขอันนี้ก่อนนะครับ ผู้เล่นคนที่เหลือ จะมีสิทธิ์เล่นอีกคนละหนึ่งรอบนะครับผมก่อนที่เราจะมาคิดคะแนนกัน แต่หากหากคนที่ ครบเงื่อนไขอันนี้เป็นผู้เล่นคนสุดท้ายนะครับ ผู้เล่นคนนั้นจะถือว่าเป็นผู้ชนะทันทีนะครับ ในกรณีรวมการวัดคะแนนครั้งสุดท้ายนะครับ ก็คือคนที่มีคะแนนเยอะที่สุดนะครับ ก็คือจะเป็นผู้ชนะไปนั่นเอง และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม SplendorMarvel ครับ